มาลูกมา เป็นของเล่นรถขายของซุปเปอร์ น้องณัฐ เห็นแล้วชอบไหมลูก ชอบไหมลูก อ่า เรียบร้อย กินไปเรียบร้อย
ส้ม อันนี้ลูกส้มลูก ส้ม อันนี้อะไร เงาะ อันนี้เงาะ
อ่า เอาเลยลูกดูเลย
ไหน อันนี้แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อันนี้ไข่ลูกไข่ที่น้องณัฐถือคือไข่ลูก เอาเข้าตาช่างไหมลูก
นี่จะมีมีตาชั่ง แล้วก็มีผลไม้ มีมะม่วงกล้วย มีไข่ด้วยนะ พัดลมเข้าคอลูก อ่ะ ปิดปิดพัดลมให้หน่อย พัดลมเข้าคอ
ชมพู
อายาย
่
ไข่ใช่ไหมลูกไข่ใช่ไหม
ไข่ไข่ครับ ไข่
เนี่ยแคชเชียร์ นี่มีแคชเชียร์ให้ด้วยนะ
มีตาช่างด้วย
เอาขอปืนยิงบาร์โค้ดหน่อย ขอปืนยิงบาร์โค้ดนะ นี่มีแบบยิงบาร์โค้ดด้วยนะ
แอปเปิ้ล
เนี่ย
อันนี้แอปเปิ้ลครับ
ปืนยิงบาร์โค้ด นี่เงาะใช่ไหมลูก หนูเคยเห็นเงาะเปล่า นะจะขายให้
ไข่หน่อยน้องนาซื้อไข่หน่อยครับ
ไหน อันไหนลูก อันไหนไข่หยิบไข่ให้ม่าสิ
ไหนไข่ไหนไข่ยังจับแล้วไม่ต้องถามไข่โอ้มีตังค์ด้วยเปิดมาลิ้นชักมีตังค์ด้วยโอ้โหโอ้โห
สแกนบาร์โค้ดหน่อยอ่ะสแกนบาร์โค้ดหน่อยครับ
พิมพ์ สแกนบาร์โค้ดนะแอปเปิลลูกแอปเปิล
ของหกมาแล้วลูก
ไม่เป็นไรเนาะ
อ่ะเก็บของเก็บของเก็บของอ่ะเก็บของ
เขากำลังเห่อปล่อยไว้ก่อน
ซื้อมะม่วงหน่อยครับ น้องณัฐ โกซื้อมะม่วงหน่อยครับ
น้องณัฐขอขอส้มโกนหน่อยลูกไหนส้มมีส้มไหมมีส้มไหมลูก